วิธีหลุดพ้นความรักที่ห่วยแตกนะครับเดี๋ยวมาฟังนะครับว่าจะหลุดพ้นยังไง แล้วก็จะมีวิธียังไงจัดการนะครับ คนเรานะครับเวลาเราจะมีความสุขหรือว่าเราจะยึดติดในสิ่งสิ่งนั้นนะฮะเขาเรียกว่าความสุขนะครับ แต่ว่าเราจะยึดติดในสิ่งไหนล่ะนะฮะเดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่าสิ่งไหนคือทำให้เรายึดติดนะครับ อย่างที่ผมบอกครับก็คือสิ่งที่ยึดติดก็คือภาพอดีตที่จดจำนะครับ ภาพอดีตที่จดจำเนี่ยหมายถึงว่ารูปถ่าย ไปไหนด้วยกันออกเดทด้วยกันทานข้าวด้วยกันการไปดูหนังด้วยกันหรือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนั่นคือภาพที่จดจำนะครับที่คุณคิดแล้วมีความสุขนะครับ อันต่อมาก็คือจินตนาการครับจินตนาการไปเลยเหมือนกับว่าคุณจินตนาการว่าเขาต้องเป็นคนดีนะเขาจะไม่ดุด่าฉันฉันจะไม่เขาจะไม่ ใช้ความรุนแรงเขาจะเป็นคนดีเขาจะกลับบ้านเร็วต่างๆนานาถ้าเป็นถ้าเขาถ้าเขาต่างๆนานานะครับแต่ความสุขตรงเนี้ยมันคือความสุขที่จอมปลอมความสุขที่คุณเอาความสุขเนี้ยมาหล่อเลี้ยงหัวใจคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขแล้วเราจุดพ้นยังไงล่ะเดี๋ยวมาฟังสามข้อนี้นะครับ ข้อแรกก็คือนะฮะ ฝึกมีความสุขอยู่กับตัวเองนะครับหมายถึงว่าเวลาเราไปไหนมาไหนหรือว่าเรามีความสุขไม่ว่าคุณชอบคุณชอบอะไรง่ายๆดีกว่าคุณชอบอะไรที่มันว่าว่า เหมือนคุณชอบอะไรอ่ะคุณชอบออกกำลังกายคุณชอบไปโยคะคุณชอบเหมือนกับต่างๆนานาที่คุณชอบไปถ่ายรูปไปดูหนังไปช้อปปิ้งอยู่กับเพื่อนอะไรประมาณนี้อยู่กับตัวเองให้มากๆนะครับนั่นแหละฮะคือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารว่าเมื่อคุณอยู่กับตัวเองมากๆคุณจะรักตัวเองนะครับสองก็คือฝึกการใช้เหตุผลนะครับฝึกการใช้เหตุผลเป็นแบบไหนก็คือเวลาเรามีปัญหาอะไรนะครับเราต้องรู้สึกว่าเราต้องเงียบแล้วก็ฟังแล้วเราจะรู้ว่าการใช้เหตุผลมันจะเป็นเหมือนกับว่าพอเราฝึกบ่อยๆเนี่ย คุณจะวิเคราะห์ได้เลยว่าเป็นข้อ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 อะไรสิ่งไหนที่ไม่ดีอะไรสิ่งที่ดีนะครับแล้วคุณพอวิเคราะห์เสร็จปุ๊บคุณก็สามารถ ตัดสินใจได้นะฮะดังนั้นนะครับพอเราตั้งสติแล้วพอเราใช้เหตุผลแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะราบรื่นนะครับทุกอย่างจะรู้สึกว่ามันจะโฟลว์นะฮะ สามครับก็คือ เปลี่ยน mindset ของเองไปเลยครับนะฮะเปลี่ยน mindset หมายถึงว่าการที่เราต้องมีการคิดบวกนะฮะมองโลกในแง่ดีนะฮะอย่าไปต้องคิดร้ายกับใครอยู่กับตัวเองเยอะๆนะครับคุณอย่าไปคิดว่าทุกอย่างมันจะเลวร้ายไปหมดนะฮะทุกอย่างมันต้องดีนะครับเสมอไปนะครับดังนั้นนะครับเอาสามหัวข้อนี้เอาสามข้อนี้ไปใช้แล้วเรารับรองว่าความรักห่วยแตกคุณหลุดพ้นแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับอย่าจมอยู่กับความรักที่ห่วยแตกนะฮะเพราะมันไม่ใช่ชีวิตของเรานะครับความสุขของเราอยู่ที่ตัวเรานะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์แท็กเพื่อนนะครับแล้วก็ติดตามผมครูเบิร์ต พสิษฐ์ สิทธิวงศ์ศิริครับอย่าลืมนะครับความรักไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายครับแต่ความรักก็มีแบบแผนครับ